ครับผมจากคลิปที่แล้วเราทำน้ำหนักอ่อนเข้มบนท้องฟ้าไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า บนท้องฟ้าเนี่ยมีเมฆด้วย พอมีเมฆเนี่ยเราก็จะดูว่าตรงส่วนที่เราเว้นขาวไว้ก็คือเป็นพื้นที่ที่มันมีพื้นที่สีขาวซะส่วนใหญ่ สาเหตุที่เว้นไว้อย่างนี้ก็เพราะว่าถึงแม้ว่าสีโปสเตอร์เนี่ยจะสามารถทาทับกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าตรงพื้นตรงนี้มันเป็นสีเข้มกว่า แล้วเราเอาสีที่อ่อนกว่ามาทับเนี่ยการทับเนี่ยทำได้ก็จริงแต่ว่ามันอาจจะทำงานได้ลำบาก เพราะว่าเวลาเราลงไปปั๊บสีใหม่ มันก็จะไป ละลายสีเก่าออกมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆเนี่ยเราสามารถเว้นไว้ได้เลยนะครับ เราก็ลง น้ำหนัก ทาสีลงไปตรงพื้นที่ตรงนั้นก่อน ซึ่งเป็นเมฆนะครับ อันนี้ใช้สีขาวล้วนๆนะครับ แต่ว่าพู่กันอาจจะมีการล้างแล้วยังติดสีฟ้าๆอยู่ ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ สีฟ้าๆสีน้ำเงินอะไรพวกนี้ ไม่เป็นไร ก็ลงไปให้ทั่วก่อน ส่วนใหญ่ผมจะลงก้อนที่มันหลักๆเป็น โทนอ่อนๆก่อนนะครับ ที่อ่อนมากๆ ที่แบบว่าเป็นขาวมากๆเลยเนี่ย ใช้วิธีหมุนๆเอานิดๆนะครับ เพื่อให้ปลายมัน ดูแล้วเป็นฟุ้งๆเหมือนปุยเมฆครับ อันนี้เป็นแค่รองพื้นขั้นต้นก่อนนะครับ สำหรับก้อนเมฆ เดี๋ยวยังมีเก็บรายละเอียดอีก มันมีก้อนเล็กก้อนน้อยด้วย ทีนี้ก้อนเมฆเนี่ยมันเป็นฟอร์มที่มันไม่ได้ ต้องเหมือนเปรียบอะไรเท่าต้นแบบขนาดนั้น เราก็ เก็บ ลักษณะมารวมๆก่อนก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราอย่าไปลงสีตาม ที่ลงก้อนเมฆแล้วมันดูเป็น pattern มากเกินไป นี่มันก็จะดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ลงให้ทั่วนะครับ ผมจะหมุนๆปลายแปรงนิดนึงเพื่อให้ปลายมันฟุ้งๆหน่อยๆครับ แต่เดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไปก็คือเกลี่ยสีด้วย นี่เราก็จะเห็นเลยว่าถ้าเกิดว่าพื้นแรกนี่มันแห้งไปก่อนแล้วเนี่ย การที่จะทำให้มันกลมกลืนกันใน ในสีต่างต่างสีกันเนี่ย มันจะ เริ่มทำงานยากขึ้นแล้ว ช่วงล่างนี่มีก้อนเมฆเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นก้อนเมฆระยะไกล นี่เราลงไปก่อนนะครับ นี่ก็ลงจน ทั่วทุกที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเกลี่ยสีกัน พอเราลงจนทั่วแล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นขอบชัดๆในหลายๆที่ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้ น้ำนะครับ พู่กันจุ่มน้ำและเช็ดให้หมาดๆนะครับ และลูบตรงรอยต่อครับ ลูบเบาๆนะครับ ให้มันละลายเข้ากันระหว่างสองส่วนนี้ วิธีการคือประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราลูบลงไปเนี่ย เราต้องสังเกตด้วยว่าผลที่ได้เนี่ยมันได้อย่างที่เราต้องการไหม อย่างนี้ลูบเสร็จปั๊บขอบยังเป็นคมๆอยู่ เราก็ต้อง เช็ดพู่กันบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเวลาเราลูบไปแล้วเนี่ย สีที่อยู่ที่ที่มันละลายมามันก็ติดมาบนพู่กันเนี่ย มันทำให้มันเกลี่ยแล้วมันเข้ากันไม่ได้นะครับ ค่อยๆลูบไป ซึ่งต้องใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำ สาเหตุที่เราลงแล้วเรา ทำไม่ได้นี่หนึ่งคือมือหนัก นะครับ คือลงไปปุ๊บนี่กดแรงเดียวเลย สองก็คือน้ำในพู่กันเนี่ยมันขังอยู่เยอะ ลงไปมันก็เหมือนกับเป็นการเช็ดนะครับ เช็ด เช็ดสีให้หลุดออกอย่างเดียว จะเห็นว่าผมลูบเฉพาะรอยต่ออย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยได้ไปยุ่งอะไรกับข้างในเท่าไหร่ ลูบรอยต่ออย่างเดียว ทีนี้ถ้าเกิดว่าตรงข้างในเนี่ยมันดูแล้ว มันมีลักษณะโทนออกฟ้าๆด้วยก็แสดงว่า มันมีน้ำหนักอ่อนเข้มอยู่ในตัวก้อนเมฆด้วย เราก็จะใช้วิธีวนให้กว้างขึ้น แล้วลูบเอาสีฟ้าครับให้มันกินเข้ามา ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามันค่อยๆลากสีมาเนี่ยมันก็จะเป็นขอบๆชั้นๆ ก็จะเช็ดบ่อยครับ เช็ดพู่กันบ่อยมาก เรียกว่าทำไปเช็ดไป ถ้าเรามือหนักปั๊บเนี่ยมันจะทำงานยากทันทีเลย เพราะฉะนั้นบางทีเขี่ยแบบเบาๆมากๆนะครับ เบามากเลย นะก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปแล้วก็ดูผลไปด้วยนะครับ บางคนคือเวลาเราทำเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ว่าผลที่เราต้องการมันเป็นยังไงอ่ะ เราก็จะทำแบบไร้จุดหมายนะครับ อย่างนี้เราต้องการเราลูบไปหนึ่งครั้งเนี่ย เราต้องรู้แล้วว่าเราได้ผลออกมาอย่างที่เราต้องการไหม อย่างนี้ ผลที่ออกมาเราอาจจะไม่ชอบ เราก็ คิดแล้วก็ลองปรับ ตาม ตาม ตามสิ่งที่เราเห็นจากต้นแบบนะครับ จะเป็นประมาณคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันยังฟุ้งไม่พอล่ะ เราก็ ลูบอีกครั้งหนึ่ง คือหลายๆครั้งอาจจะจับปลายพู่กันเป็นแบนๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ คือปลายพู่กันปกติเป็นพู่กันกลมอย่างนี้ครับ เราจับปลายให้แบน นิดนึง เพื่อให้มันได้ใช้ด้านกว้างในการเกลี่ยสีนะครับ ก็ลูบลงไป ทีนี้ลูบไปแล้วถ้าสีมันหลุดล่ะ ถ้าสีมันหลุดแล้วแบบไม่เป็นอย่างที่เราคิดล่ะ เราก็ เติมสีเข้าไปนะครับ เติมสีได้เลย ตามตามสะดวกได้เลยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็ค่อยๆลูบไปที่อื่นๆไปด้วย ถ้านี้อย่างนี้นี่สีฟ้ากับสีขาวมันค่อนข้างจะกลืนกันเยอะ เราก็ใช้ ลูบซัด อาจจะไม่ใช่ลูบแค่ตรงขอบอย่างเดียวนะครับ ลูบไปจนถึงตรงข้างในด้วย ลูบไปปั๊บสีมันเริ่มมาติดบนพู่กันเยอะก็เหมือนเดิมครับ เช็ด แล้วก็ลงไปใหม่ ครับ ทำซ้ำอย่างนี้นะครับ แทบทุกก้อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยว พอทำจนทั่วเรามาดูลักษณะของก้อนเมฆอีกทีหนึ่งว่า ฟอร์มมันออกมาอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ครับหลังจากที่เราเกลี่ยสีของก้อนเมฆกับท้องฟ้าให้เข้ากันแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราจะใส่สีของแสงเข้าไป สีของแสงก็เกิดจาก สีนี้นะครับ เอ่อเป็นสีส้มผสมสีขาวก็ได้นะครับ คือให้ตั้งต้นที่สีขาวเป็นหลักก่อน แล้วเราก็ใส่สีส้มไปนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ คือเหมือนกับว่าให้มันเหมือนกับมีอมส้มๆอยู่หน่อยเดียวเท่านั้น คือมองเผินๆเนี่ยมองเหมือนเป็นสีขาวเลยด้วยซ้ำ เราก็จะมาทำเป็นแสงนะครับ แสงที่มันสว่างที่สุดของก้อนเมฆครับ ซึ่งสีส้มเนี่ยเป็นสีตรงข้ามกับสีฟ้านะครับ สีฟ้ากับสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะทำให้ ความสว่างของ ก้อนเมฆเนี่ยมันมีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ก็ค่อยๆแตะๆเข้าไปแล้วก็เกลี่ยด้วย น้ำ ให้มันกลมกลืนกันนะครับ วิธีนี้จะทำให้ก้อนเมฆดูสว่างมากยิ่งกว่า การใช้สีขาวล้วนนะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็เกลี่ย ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องทุกก้อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทำทุกก้อน เกลี่ยให้กลืนกันเหมือนเดิมนะครับ ใช้น้ำ ในการเป็นตัวช่วย ให้สีกลืนกัน นี่ผมลง ไม่ได้ลงหลายที่มากนะครับ ต่อมาคือนี้ครับ ก็เป็นขั้นตอนการทำท้องฟ้าที่มีเมฆนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนต่อไปในคลิปต่อไปกันนะครับผม